สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้ม หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อเรื่องเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ใน อี พี ที่สองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่างเทอร์โมมิเตอร์ ปรอทกับเทอร์โมมิเตอร์แอลกอฮอล์ คือเทอร์โมมิเตอร์แบบปรอทสามารถตรวจวัตถุที่เปลี่ยนแปลงได้ไวกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบแอลกอฮอล์ แต่เทอร์โมมิเตอร์ปรอท ไม่สามารถใช้วัดค่าอุณหภูมิต่ำๆได้ เพราะปรอทจะแข็งตัวที่อุณหภูมิติดลบ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ขณะที่เทอร์โมมิเตอร์แอลกอฮอล์นั้น สามารถใช้วัดอุณหภูมิในช่วงที่ต่ำกว่านั้นได้ เนื่องจากแอลกอฮอล์จะเริ่มแข็งตัวที่อุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า องศา เซลเซียส และข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของคือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในเทอร์โมมิเตอร์มักมีสีแดง ทำให้สามารถมองเห็น ระดับสเกลได้ชัดกว่า สอง เทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอล ภายใน มีไมโครชิปที่ทำหน้าที่ เปลี่ยนกระแสไฟฟ้า เป็นตัวเลข มีวิธีใช้คือ กดปุ่มเปิดปิดเปิด แล้วนำเทอร์โมมิเตอร์สอดใส่ ใต้ลิ้น ใต้รักแร้ หรือรูทวารหนัก รอประมาณหนึ่งนาที จนมีเสียงสัญญาณดังขึ้น นำเทอร์โมมิเตอร์ออกแล้วอ่านค่าอุณหภูมิที่เป็นตัวเลข ซึ่งเทอร์โมมิเตอร์ ชนิดนี้ปลอดภัยต่อการใช้มากกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบ กระเปาะ และสามารถอ่านค่าได้ง่ายกว่า แต่มีราคาที่แพงกว่า เทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้ ทั่วไปในห้องปฏิบัติ การทางวิทยาศาสตร์ คือเทอร์โมมิเตอร์แบบกระเปาะ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ หนึ่ง จุ่มเทอร์โมมิเตอร์ด้านที่มีกระเปาะลงในสารที่ต้องการวัด โดยไม่ใช้เทอร์โมมิเตอร์ สัมผัสกับภาชนะที่บรรจุสาร และให้เทอร์โมมิเตอร์อยู่ในลักษณะ ตั้งตรงในแนวดิ่ง สอง อ่านค่าเทอร์โมมิเตอร์ อ่านค่าอุณหภูมิเมื่อระดับของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์หยุดนิ่ง โดยในสายตา โดยให้สายตาอยู่ระดับเดียวกับ ระดับของของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์ ข้อ ข้อปฏิบัติและข้อควรระวังในการใช้เทอร์โมมิเตอร์มีดังนี้ หนึ่ง ระวังไม่ให้เทอร์โมมิเตอร์ได้แรงได้รับแรงกระแทก สอง ระวังไม่ให้ ไม่วัดอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากๆในทันที เช่นนำวัด นำไปวัดสารที่มีอุณหภูมิสูง มากแล้วจึงนำไปวัดสารที่มีอุณหภูมิต่ำมาก เพราะจะทำ ทันที เพราะจะทำให้เทอร์โมมิเตอร์นั้นแตกหักได้ สาม เมื่อใช้เทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้วล้างและขัดให้แห้ง แล้วจึงนำไปเก็บในที่ปลอดภัย ขั้นตอนในการใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ หนึ่ง สลัด ปรอทให้เทอร์โมมิเตอร์ลงไปในกระบอก โดยจับปรอท เหมือนจับปากกาและสะบัดด้วย มือด้วยการหมุนแขน สองถึงสาม ครั้ง สอดเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่น ใต้ลิ้น ใต้รักแร้ หรือรูทวารหนัก ประมาณ สามถึงสี่ นาที จับปลาย สาม จับปลายด้านบน ให้เทอร์โมมิเตอร์อยู่ในแนวนอน อ่านค่า บริเวณขีดสิ้นสุดของปรอท และ สี่ ล้างทำความสะอาดเทอร์โมมิเตอร์ โดยใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ และเก็บไว้ในที่ปลอดภัยค่ะ
บ้างคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย